หอมกลิ่น top four ได้กลิ่น top four วลีนี้แม่งมาจากไหนวะอาร์ม <laughs> หนึ่งในคอมเมนต์ inbox ข้อความยอดฮิตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวลีหอมกลิ่นหรือว่าได้กลิ่น top four หลายๆคนสงสัยว่ามาจากไหนเทนฮากพูดเองหรือว่าเป็นนักข่าวบ้านเราเนี่ยพาดหัวข่าวเออคิดขึ้นมาเองเป็นพาดหัวข่าว ผมก็เลยไปไล่หามานะครับ เอ๊ะพูดไปตอนไหนวะซึ่งช่วงระยะหลังมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้อ่านบทสัมภาษณ์สักเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ผลงานมันไม่ดีถูกไหมเวลาที่แบบเทนฮากแกสัมภาษณ์แกจะสัมภาษณ์ไปในเชิง พี อาร์ รักษาภาพลักษณ์ขององค์กร หรือใครจะบอกว่าสัมภาษณ์ในเชิงโลกสวย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ คือเขาคงไม่ด่าแบบสาดเสียเทเสียหรอก มันก็ต้องสัมภาษณ์ในเชิง พี อาร์ ตอบแบบในแง่บวกเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว ปรากฏว่าผมก็ไปไล่หามาไปเจอมาจริงๆนะครับคำตอบคือเทนฮากพูดเอาไว้จริงๆ ในบทสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมที่แมนยูยกพลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลนี่ผมแคปภาพมาจากในเว็บไซต์สโมสร ก็ตามนี้เลยนะครับ มันเป็นช่วงที่นักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะนิวจะส่งผลต่อแนวทางการเล่นของพวกเขาไหมเทนฮากก็บอกว่าไม่เปลี่ยนหรอกเออนี่คือทีมที่เก่งมากๆ หัวจิตหัวใจยอดเยี่ยมต้องเล่นเต็มที่เพื่อคว้าแต้มที่นั่น แล้วก็บอกว่าเอ่อในตอนนี้เราอยู่จุดอันดับที่ดีมากๆของตารางคะแนน พวกเรากำลังได้กลิ่น top four ตามที่ผมไฮไลท์สีน้ำเงินนี่เลย พวกเรากำลังได้กลิ่น top four ดังนั้นเราต้องไปถึงจุดนั้นก็คือ top four ให้ได้ สรุปนะครับคือเทนฮากพูดเอาไว้จริงๆ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ หก เดือน สิบสอง ปี สองห้าหกหก ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตาม ช่วยกันกระทืบไลค์นะครับ ให้กำลังใจผมนะฮะ <laughs> คอมพังท่านผู้ชม นี่ผมอัดคลิปในโน้ตบุ๊กนะครับ อืม คอมมันพังนี่ส่งร้านซ่อมอยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไลฟ์สดหลังเกมโดยที่ใช้คอมของตัวเองหรือเปล่า หรือว่าจะได้ไลฟ์ในโน้ตบุ๊ก คือผมรู้ว่าช่วงนี้ฟอร์มการเล่นของทีมแม่งไม่ดี มีปัญหานู่นนี่นั่น แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะทำให้ทุกคนเซ็งนะครับ ผมก็เซ็งไม่ต่างจากทุกคนนั่นแหละ ถ้าเกิดคืนนี้แมนยูชนะผมจะแจกเสื้อซ้อม เอาตรงๆก็ไอเสื้อตัวเนี้ยไม่รู้แม่งเป็นเสื้ออาถรรพ์หรือเปล่า ผมซื้อมาแจกรอท่านผู้ชมนะครับ ตั้งแต่วันที่แมนยูแม่งเปิดบ้านเจอไบรตัน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ แม่งยังไม่ได้แจกสักที คือถ้าเกิดยังไม่ได้แจกอีกเนี่ย ผมว่าแม่งอาถรรพ์แล้วนะ อยู่บนตู้นะครับ ไม่ได้ไปหยิบ ทีนี้กลับมาที่โปรแกรมการแข่งขันนะครับ ยังไงซะคืนนี้ต้องสามคะแนนเท่านั้น ผมเข้าใจว่าเชลซีเนี่ย อยู่ในช่วงกำลังเรียกความมั่นใจเลยหลังจากที่ชนะไบรตันมา แต่มึงเล่นในบ้านเนี่ย ยังไงแม่งต้องเอาอ่ะ ผมขอผลลัพธ์นะ เอาใจช่วยทั้งเทนฮากแล้วก็ นักเตะแมนยูไนเต็ดชุดนี้นะครับ ถึงแม้พวกมึงจะภาษากายทรงเต็งกันเหลือเกินแต่ละคน ทีนี้นะครับท่านผู้ชม ผมแถมข่าวเรื่องของเซอร์จิมสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ รายงานจากโรมาโน่แผนงานการประกาศเทหุ้นครองหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิม จะรับการประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้า คาดการว่าเป็นช่วงสัปดาห์หน้า ในขณะเดียวกัน เรื่องของการแต่งตั้งบุคลากรนะครับ คนที่จะเข้ามาทำงานหลังบ้านโปรเจกต์ด้านฟุตบอล ได้มีการวางตัวไว้บ้างแล้ว อยากได้ใครก็ขอให้สมหวังทุกคน ยังไงซะมันก็ยังดีกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คิดในแง่ดีครับ ยังดีกว่าคนเดิมๆหน้าเดิมๆทำงาน อย่างน้อยๆเอาคนใหม่ๆเข้ามา ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งจะดีหรือไม่ดีอ่ะ แต่มันก็ยังมีการขยับมีการเปลี่ยนแปลงท่านผู้ชมครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ มันก็มีเรื่องบทสัมภาษณ์ของเนมันยามาติช พูดถึงช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดเกี่ยวกับในแง่ของ ระเบียบวินัยการฝึกซ้อม ซึ่งก็โอ้โหเป็น Talk of the Town เลย เป็นที่พูดถึงในโซเชียลเมื่อวาน เนื่องจากเราไม่ได้อัดคลิปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องนำมาอ่านให้ฟังกันอีกสักรอบหนึ่งมาติชเนี่ยบอกว่าที่เชลซีนักเตะทำหน้าที่อย่างมืออาชีพเลยนะ พวกเขาเนี่ยมาซ้อมตรงต่อเวลาไม่เคยสายในการฝึกซ้อม แต่ที่ยูไนเต็ดเนี่ยมันเกิดขึ้นแทบทุกวัน ในบรรดาผู้เล่นที่มักจะมาสายเสมออ่าพวกสายเสมอก็คือพอล ป็อกบาแล้วก็เจดอนซานโช แล้วก็จะมีผู้เล่นคนอื่นๆอีก สองสาม คน เขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ แต่เขาอะระบุชื่อพอล ป็อกบากับซานโชมา พวกเราที่เหลือ ที่มาตรงต่อเวลาเนี่ยก็จะรู้สึกโกรธนะ เออแม่งพวกกูมาตรงต่อเวลาแต่พวกมึงแม่งจอมเลทจอมสาย จึงตัดสินใจจัดตั้งคณะกรรมการวินัยภายในขึ้น โดยมีมาติดทำหน้าที่เป็นประธานนะตอนนั้น ซึ่งณตอนนี้ผมไม่รู้ว่า ยังมีอยู่ไหมนะ เอออาจจะยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นประธานบูโน่หรือเปล่า ผมแปะกระดาษไว้บนผนังนะ ก็คือมาติดนะครับ แปะกระดาษไว้บนผนังเพื่อจดชื่อ โอ้โหทำอย่างกับเรียนหนังสือเลย จดชื่อคนคุย อันนี้จดชื่อคนที่มาสาย มันจะมีอยู่ซีซั่นหนึ่งที่เราเนี่ยเก็บค่าปรับได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์เลยนะ แล้วก็วางแผนจะใช้เงินจำนวนนี้จัดงานปาร์ตี้ที่ลอนดอน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามันมีการระบาดของโควิดในช่วงนั้น อันนี้เป็นคำพูดของเนมันยามาติดนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นหลักฐาน ที่มาจากปากของคนที่เคยลงเล่นที่แมนยูไนเต็ดรุ่นพี่อย่างเนมันยามาติช confirm ว่าเจดอนซานโชเป็นผู้เล่นที่มักจะมาซ้อมสายเสมอ ซึ่งทุกคนที่มาติดตาม ArmMear คงทราบกันดีว่าซานโชแม่งลูกรักไออาร์ม แต่เรื่องเนี้ยผมไม่เข้าข้างหรือปกป้องซานโชเพราะว่าไอ้ข่าวทำนองเนี้ย มันมีมาตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวเป็นดาวรุ่งแล้ว มันไม่ได้เพิ่งมีตอนที่มึงย้ายมาอยู่แมนยู คือถ้าเกิดย้ายมาอยู่แมนยูอ่าแล้วแบบเพิ่งมีอะไรแบบเนี้ยเรายังแบบเอ้ยสองจิตสองใจแบบ จะเชื่อได้เหรอว่าเออก่อนหน้านี้มันก็ไม่เคยมีข่าวทำนองนี้มาก่อนเลยนะ แต่กับซานโชเนี่ยตรงกันข้ามเพราะมีข่าวทำนองนี้ไอการมาซ้อมสายติดเกม ตื่นสายนู่นนี่นั่นมาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งแล้ว คุณพิมพ์ว่าซานโช late อ่ะเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ข่าวแม่งขึ้นมาแบบเพียบเลย สถานะของซานโชก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับยังคงรับค่าเหนื่อยกับแมนยูอยู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ล่าสุดไปโผล่ในงานปาร์ตี้ของเซเลบคนดังคนหนึ่งที่ลอนดอน แล้วก็ มีข่าวกับยูเว่นะมีข่าวกับยูเว่สำหรับซานโช ท่านผู้ชมครับทีนี้มากันที่ แถลงการล่าสุดของสโมสรเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ มีข่าวจากนักข่าวอังกฤษ ปล่อยเรื่องใต้เตียงปีศาจแดง ปัญหาในห้องแต่งตัว ออกมาแบบมาลุ่มมาตุ้มเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ สโมสรก็ออกแถลงการเลยว่าสโมสรได้ทำการดำเนินการกับสำนักข่าวหลายแห่ง ไม่ใช่เพื่อเป็นการเผยแพร่ในสิ่งที่พวกเราไม่ชอบใจ แต่สำหรับการกระทำใดๆ ที่ทำโดยที่ไม่ได้มีการติดต่อกับทางเราก่อน เพื่อให้โอกาสพวกเราได้แสดงความคิดเห็นโต้ตอบหรือว่าพิจารณาในบริบท เราเชื่อได้ว่านี่เป็นหลักการสำคัญในการปกป้อง และเราหวังว่ามันจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนในวิธีการที่เราอ่ะจะทำงานร่วมกัน สรุปง่ายๆนะครับก็คือสโมสรเนี่ยทำการแบน นักข่าวนะครับ ไม่ให้มาร่วมงานแถลงข่าว Press Conference ก่อนเกม ก็จะมีรายชื่อของร็อบดอสันจาก อี เอส พี เอ็น โซเฮโคนะครับที่เป็นหัวหน้าบรรณาธิการข่าวของ Sky Sport ลักเคิร์ดนะครับของ Manchester Evening News แล้วก็แมคโดเนลของมิลเลอร์ก็จะมีสี่รายชื่อนี้ ซึ่งร็อบดอสันนะครับเป็นผู้สืบข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงสุดในบรรดา list รายชื่อสี่คนนี้ที่เขาแบนเนี่ยร็อบดอสันนี่ tier สอง ทีนี้นะครับนักข่าวสี่คนที่โดนแบนเราจะมาสรุปคร่าวๆว่าเนื้อหาข่าวที่เขานำเสนอจนโดนสโมสรเนี่ยแบนไม่เข้าร่วม press conference เข้ารายงานข่าวอะไร เริ่มจากแมคโดเนลนะครับ tier ห้าของมิลเลอร์ นะเกเนบอกว่าเทนฮากกำลังเจอเขาเรียกว่าปัญหาเออการควบคุมสถานการณ์ในห้องแต่งตัวนักเตะบางคนไม่มีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้ตัวรุกหลายๆคนพากันฟอร์มตกซึ่งก็นักเตะแมนยูเนี่ยต้องการที่จะให้ซานโชกลับเข้าสู่ทีมรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาแต่เทนฮากก็ต้องการคำขอโทษจากซานโช แมคโดเนลบอกว่าซานโชทำงานหนักมากในการฝึกซ้อมร่วมกับทีมเยาวชน ว่ากันว่า ซานโชเนี่ยโอ้โห ซ้อมได้แบบดุดันไม่เกรงใจใครราวกับสัตว์ร้ายเลย แต่ลงสนามไปเล่นจริงก่อนหน้านี้มึงเหมือนแบบไอ้นี่เลยอะแมวน้ำเลยโช ดูจะไม่ค่อยกระตือรือร้นเลยต่อไปมากันที่โซเฮโคนะครับนี่เทียสี่หัวหน้ากองบรรณาธิการของสกายสปอร์ตนะแกบอกว่า เราต้องทำให้ชัดเจนก่อนว่าเป็นเรื่องง่ายดายที่จะซ้ำสโมสรที่จะซ้ำเทนฮากมันง่ายดายมากๆที่จะบอกว่าเขาสูญเสียห้องแต่งตัวและนักเตะไม่ได้เล่นเพื่อเขาแล้วแต่จากข้อมูลที่ได้รับมานักเตะบางคนสับสนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาเสียองค์ประกอบในห้องแต่งตัวแหล่งข่าวซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเอามาจากใครนะเอามาจากแม่บ้านช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าบอกกับผมว่าเขาสูญเสียห้องแต่งตัวไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งๆเลยอะ มีนักเตะจำนวนหนึ่งไม่พอใจกับระบบวิธีการเล่นสไตล์การเล่น พวกเขารู้สึกว่ามีการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงเกินไปวิ่งมากเกินไปในระหว่างการซ้อมได้ยินมาว่าผู้เล่นบางคนไม่รู้ว่าจะวิ่งขนาดนั้นไปเพื่ออะไร ขณะเดียวกันนักเตะซีเนียร์บางคนเข้าไปคุยกับเทนฮากเกี่ยวกับจุดที่พวกเขารู้สึกว่าสโมสรกำลัง ผิดพลาดเออคุยกับเทนฮากโดยตรงเลยจากประสบการณ์ที่ พวกเขาเคยเล่นในกับสโมสรใหญ่มารู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เลยมันผิดพลาดอะนะ ผู้จัดการทีมควรใช้หัวใจให้มากกว่านี้พวกเขารู้สึกว่าการบริหารจัดการคนควรดีมากกว่านี้ แต่คือเทนฮากเนี่ยดูจะแข็งกร้าวไงดูจะแบบว่า ทำตามที่ตัวเองอะวางแผนแล้วก็ไม่ค่อยยืดหยุ่นเป็นหุ่นยนต์มากจนเกินไป มีผู้เล่นบางคนไม่ค่อยพอใจกับวิธีการที่เขาปฏิบัติกับซานโช เขาจัดการซานโชด้วยการตัดออกจากทีมแช่แข็งเขาเพียงเพราะซานโชปฏิเสธจะขอโทษ ซึ่งซานโชนั้นไปซ้อมร่วมกับเด็กๆนักเตะอะคาเดมี่กินข้าวคนเดียว มีนักเตะจำนวนไม่น้อยรู้สึกว่ามันเกินไปนะเออห้องแต่งตัวไม่มีความสุขอยู่เสมอแหละ เมื่อไหร่ที่คุณแพ้ก็จะมีคนแบบพวกเขามากขึ้นอันนี้เป็นข้อมูลข่าวจากโซเฮโคนะครับ ทีนี้นะครับขยับกันมาที่นาลักเคิร์ตลักเคิร์ตเนี่ยแกบอกว่าเทนฮากสูญเสียความเชื่อมั่นจากนักเตะแล้วก็ทีมโค้ชหลายๆคนนี่เขาพูดถึงทีมโค้ชด้วยนะ ซีซั่นนี้แพ้ไปสิบเกม พวกเขาเนี่ยแพ้ด้วยตัวเลขสองหลักเออเร็วที่สุดตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ทีมโค้ชและก็นักเตะหลายๆคนมีข้อกังขาเกี่ยวกับแนวทางของเทนฮาก สถานการณ์ในห้องแต่งตัวแย่มาก นักเตะ senior หรือว่านักเตะอาวุโส แสดงความกังวล กับทิศทางของสโมสรต่อจากนี้ เนื้อหาข่าวก็จะคล้ายๆกับของโซเฮโค นักเตะที่อยู่กับทีมมานานมากกว่าหนึ่งคนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะของเทนฮากไม่ว่าจะเป็นดีลของลาสมุทฮอยลุน ดีลยืมตัวของวาเวคคอร์ส ร้อยล้านยูโรของอันโตนี่แล้วก็เมสันเมาส์ที่มาเป็นดีลแรกในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา มีนักเตะส่วนน้อยอ่าส่วนน้อยนะตั้งข้อสงสัยในการทำทีมของเทนฮาก ฤดูกาลที่แล้วฟอร์มการเล่นเกมเยือนแม่งไม่ดีเลยนะซึ่งมันเป็นนั้นจริงนะครับ แล้วก็ คือจากปีที่แล้วเนี่ยฟอร์มการเล่นเกมเยือนไม่ดีพอมาปีนี้ก็ยังไม่ดีอีกทำให้เริ่มมีข้อสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ และเคิร์ตบอกว่านักเตะบางคนรู้สึกประหลาดใจ อยู่ดีๆก็ปรับเล่น diamond ในเกมที่พบกับไบรตันซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็ระบบวิธีการเล่นของ diamond เนี่ยพวกเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย เพราะส่วนใหญ่จะเล่นอ่าไม่ สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ก็จะส่วนใหญ่จะเป็น ลักษณะอ่าสอง สาม ระบบ formation พวกนี้ถูกไหม diamond เนี่ยโอ้โห จำไม่ได้จริงว่าปรับเล่นล่าสุดเมื่อไหร่นะแผน diamond หน้าคู่เนี่ยไม่มีปีก เริ่มมีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับนักเตะบางคนที่ลงไปในสนามแล้วก็แม่งดูจะไร้แรงกระตุ้นไร้ passion อองโทนี่มาซิยาวถูกมองว่าไม่ทุ่มเทอ่าอันนี้แน่นอนและในตอนนี้แรดฟอร์ดก็เริ่มถูกตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยในประเด็นนั้นซึ่งก็ชัดเจนนะครับทั้ง นิวอองรีนะ <laughs> ผอ.มาร์กแล้วก็ด็อกเตอร์แรดฟอร์ดนายกเมืองแมนเชสเตอร์ ทีนี้ในส่วนของร็อบดอสันนะครับบอกว่า เทนฮากกำลังพยายามที่จะรักษาห้องแต่งตัวไว้ เพื่อให้นักเตะเนี่ยอยู่กับเขาอ่ะเออไม่ให้เสียห้องแต่งตัวมีความกังวลว่าบรรยากาศของสโมสรมันจะดำดิ่งหากว่าฟอร์มการเล่นของทีมยังไม่ดีขึ้นยิ่งเก็บผลการแข่งขันไม่ได้เนี่ยยิ่งหนักเลย เทนฮากรู้สึกคิดถึง อิทธิพลของลิซานโดมาติเนสและก็กาเซมิโร่ในห้องแต่งตัว เมื่อพวกเขาเนี่ย ไม่อยู่เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแต่ว่ากันว่าตอนนี้ลิชากลับเข้าสู่ทีมแล้วนะถึงแม้ว่าเขาอ่ะจะไม่สามารถลงเล่นได้ก็ตามเทนฮากเลือกที่จะไม่วิพากษ์วิจารณ์นักเตะออกสื่อ เขากลัวว่าถ้าเกิดไปวิพากษ์วิจารณ์ซัดตรงเนี่ยมันจะยิ่งทำให้กลายเป็นไฟลามทุ่งเขาพยายามที่จะใช้น้ำเย็นอ่า เข้าลูบ ต้องพูดว่าอะไรดี ใช้น้ำแข็งมาประคบอ่าเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้ายเนี่ยทำให้บางครั้งเวลาเราฟังบทสัมภาษณ์ของเขามันดูจะแบบโอ้โห ดูจะโลกสวยดูจะปกป้องคนนู้นคนนี้คนนั้น นอกจากนี้ร็อบดอสันนะครับยังได้บอกว่าเทนฮากได้มีการปะทะคารมกับนักเตะ senior คนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะทุกคนก็ต้องไปเดาว่าไอ้นักเตะ senior คนนั้น คือผู้ใด คือไผอืมนักเตะ senior เหรอ อืมเอาตรงๆก็ มันไม่จำเป็นต้องอายุเยอะสามสิบขึ้นไปเสมอไปนะแค่อยู่กับทีมมานานเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะ senior แล้ว แต่ละคนก็จะมีชื่อในใจถูกไหมครับ นี่ก็บอกว่าเทนฮากปะทะคารมกับนักเตะ senior รายหนึ่งซึ่งก็หมดความอดทนต่อแผนการเล่นของเทนฮาก แล้วก็ได้มีการตำหนินักเตะภายในทีมที่เทนฮากมักที่จะเลือกส่งลงสนามนะดูจะไม่พอไม่พอใจที่แบบเทนฮากมีลูกรักอะเออบรรยากาศการประชุมทีมหลังจากแพ้นิว ก็ค่อนข้างอึมครึมเลยทุกคนเซ็งกันมาก แต่ก็เป็นไปได้ด้วยดีภายในทีมยังคงแสดงความต้องการที่จะร่วมมือกันเพื่อให้สโมสรได้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้จะมีเพียงนักเตะ senior รายเดียวอ่ะคนนั้นน่ะที่จะไม่ค่อยมีความสุขนะ ออกมาจากในห้องประชุมที่ประชุมนะครับ อ่านข่าวแมนยูแม่งทุกวันนี้นึกว่าอ่านข่าวดารามึงมีเรื่องบันทงบันเทิงมาให้พวกกูลุ้นกันได้เกือบทุกวีค ควรจะย้ายหมวดหมู่กีฬาได้แล้วไปใส่ในหมวดหมู่วงการบันเทิง หมวดหมู่ดารงดารานะฮะใต้เตียงปีศาจแดง ทีนี้นะครับท่านผู้ชม มากันที่บทสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมนะครับซึ่ง หลังจากที่เอริกเทนฮากทำการแบนสี่นักข่าวนะ ก็ทำการจัดการ ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมตามปกตินะครับเดี๋ยวมารอดูว่าเขาจะตอบแต่ละประเด็นยังไงบ้าง เริ่มจากนักข่าวถามว่าคุณยังคิดว่าตัวคุณเนี่ยได้รับการสนับสนุน support จากลูกทีมอยู่ไหมเออห้องแต่งตัวนี่ยังดีอยู่ไหม เทนฮากก็ต้องตอบในเชิง พี อาร์ อยู่แล้ว <laughs> แกก็ตอบว่าแน่นอนผมมั่นใจนะคุณจะได้เห็นเหตุการณ์ที่พวกเขากลับมาได้ในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดเกมเจอเบอร์ลี่เกมเจอฟูลแลม เรายังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่นะเรายังคงแสดงให้เห็นถึง character ความมุ่งมั่นความเป็นนักสู้เราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน เราไม่มีทางจะเล่นฟุตบอลที่ดีได้หรอกถ้าเกิดขวาดขาด ความเป็นหนึ่งเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าคำตอบของแกเนี่ยก็พอที่จะคาดเดาได้อยู่แล้ว ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะเชื่อไหมว่าห้องแต่งตัวยังดีเหมือนเดิมหรือห้องแต่งตัวมันไม่ดีตามที่ข่าวออกมาซึ่งส่วนตัวผมผมเชื่ออย่างหลัง ว่าห้องแต่งตัวแม่งมีปัญหาแน่ๆแหละ ทีนี้นะครับมาอ่านกันต่อ เกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการแบนนักข่าวนะครับเทนฮากบอกว่าพวกเขาเนี่ยควรจะมาถามเราก่อนนะไม่ควรไปเขียนคอลัมน์ข่าวต่างๆลับหลังเราเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถ้าเกิดพวกเขามาหาเราเราจะพูดคุยกันในเรื่องนี้ แล้วก็ไม่กังวลว่าจะเป็นความจริงนะไม่เลยแน่นอนว่าทุกทีมจะต้องมีผู้เล่นที่ไม่มีความสุขเมื่อไม่ได้รับโอกาสในการลงสนาม แมนยูไนเต็ดก็เหมือนกันนะคุณต้องรอคอยโอกาสของตัวเองสิและโอกาสนั้นสามารถมาถึงได้ตลอด มันไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นใดๆเกิดขึ้นทั้งนั้น ในแง่ของคำวิจารณ์ที่มีต่อตัวเขาเทนฮากบอกว่าผมรับฟังลูกทีมอยู่เสมอนะแล้วก็ให้โอกาสพวกเขาตลอดถ้าเกิดพวกเขามีข้อเสนอแนะต้องการที่จะบอกผม ถ้าเกิดนักเตะในทีมมีความเห็นที่มันแตกต่างผมจะรับฟัง อาจจะมีคนสองคนที่เดินเข้ามาพูดคุยแต่มันก็เกี่ยวข้องกับ เรื่องต่างๆทั่วไปนะนักเตะส่วนใหญ่ก็อยากที่จะเล่นฟุตบอลแบบว่า คิดเร็วทำเร็วอ่ะ proactive ว่าง่ายอ่ะ ต้องการที่จะเล่นด้วยพลังงานเล่นด้วยความกล้าหาญเออมันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการคุณจะได้เห็นว่านักเตะเนี่ยสนับสนุนกับสิ่งนั้นนะตอบสนองกับสิ่งนั้น แล้วก็บอกว่ามันมีข่าวลือเกิดขึ้นมากมายนะซึ่งผมอ่ะไม่สนใจหรอก อยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่ในเส้นทาง เราอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนผ่าน ผมเชื่อว่าเราอ่ะอยู่ในทิศทางที่มันถูกต้องเราต้องสร้างทีมพัฒนาทีม เราต้องพัฒนานักเตะเยาวชนที่ถูกดันขึ้นมาคุณจะได้เห็นศักยภาพว่าพวกเขาอ่ะจะมีส่วนร่วมในการสร้างความสำเร็จให้กับสโมสรในอนาคตอย่างแน่นอน แล้วก็บอกว่าทีมเนี่ยมีในส่วนของความเหนื่อยล้านะถึงแม้ว่าไม่อยากที่จะอ้างแต่ว่ามันก็เหนื่อยล้าจริงๆเมื่อคุณต้องเล่นสามเกมในรอบหกวันความล้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ เกมที่พบกับกาลาตาสลายและก็เอเวอร์ตันเนี่ยมองว่าทำได้ดีแต่เกมเจอนิวคาสเซิล เราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆเราเนี่ยไม่มีความสุขกับฟอร์มการเล่น เราคือคนแรกๆเลยนะที่พูดถึงเรื่องนี้นักเตะก็พูดด้วยเหมือนกันว่าพวกเราเล่นกันได้ไม่ดี เราเนี่ยวิจารณ์ตัวเองเกี่ยวกับประเด็นฟอร์มการเล่นของแรดฟอร์ดนะครับที่ตกต่ำเทนฮากก็ตอบภาพรวมว่า ทุกคนผิดหวังนะเออ จากผลการแข่งขันในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลแต่เราเนี่ยไม่ใช่ทีมเดียวที่แพ้ที่นั่น พวกเขาอะชนะทุกเกมยกเว้นกับลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลก็ชนะไป สองหนึ่ง ในวันนั้น เราต้องการชนะเกมแบบนั้นนะ เราจะทำทุกอย่าง แต่ว่าจากฟอร์มการเล่นของเราเนี่ยมันยังไม่ดีพอแล้วเราต้องพัฒนาให้มันดีมากขึ้น อันนี้ก็เป็น บทสัมภาษณ์นะครับ Press Conference ของเอริกเทนฮาก ก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าค่ำคืนวันนี้แมนยูจะจัดตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อย่างไรในการลงสนาม จะมีมาคัสแรดฟอร์ดลงสนามไหม ซึ่งผมคัดค้านอย่างยิ่งกับการส่งแรดฟอร์ดลงสนาม ควรที่จะ drop เป็นตัวสำรอง ไม่ต้องให้เล่นเป็นตัวจริงแล้ว หน้าเป้าฮอยลุน ปีกซ้ายกานาโช ปีกขวาอันโตนี่ อยากให้เป็น สาม คนนี้ ส่วนในแง่ของระบบวิธีการเล่นนะครับ ผมก็พูดไปในไลฟ์สด ในช่วงเมื่อวานนี้นะครับว่า ผมไม่เห็นด้วยจริงๆ กับการที่ยังยึดรูปแบบการเล่นเดิม วิธีการเล่นแบบเดิม อยากให้ปรับมานะครับ เล่น mid block แพ็คตรงกลางมากกว่าที่จะ บีบสูง pressing แบบครึ่งๆกลางๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะ ยึดติดกับรูปแบบเดิมไหมนะครับ ไหนจะเรื่องของการจัดตัวอ่าจัดตัวผู้เล่นลงสนาม จริงๆ อยากให้ใช้นักเตะตามตำแหน่งธรรมชาติของตัวเอง คือมันมี หลายๆสิ่งหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ปัจจัยที่แบบ มันทำให้เราอะ ลุ้นว่าแบบเฮ้ย แม่งจะเป็นยังไงวะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในค่ำคืนวันนี้ นักเตะจะตอบสนอง จะวิ่งไหมนะ ฟุตบอลถ้าเกิดมึงไม่วิ่งก็จบแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ต้องด่านักเตะนะครับ คือต่อให้แบบมึงแม่ง มึงแม่งจะไม่ชอบโค้ชอ่า จะมีปัญหาอะไรกัน แต่มึงต้องวิ่งเพื่อผู้กู วิ่งเพื่อแฟนบอล วิ่งเพื่อตราสโมสร ไอ้ชิบหายแม่ง อย่างนี้ต่อให้แบบปลดผู้จัดการทีมไปนะฮะ เอาใครมาคุมแม่งก็เหมือนเดิม ถ้านักเตะไม่ยังทำตัวทำนิสัยสันดานแบบเนี้ย เอาล่ะ ขอให้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ผ่านค่ำคืนนี้ไปให้ได้ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆ